ชวนหมอฟิต
ไหวไหมพี่บาน
ช่วงนี้ ออกอะไรก็ไม่ได้ดั่งใจเลย
เป็นยังไงพี่
มันไม่ขึ้นกล้ามเนื้อไม่ firm
นะฮะ
เอ้าคุณวุฒิ
ครับ
ท่านผู้ชมมาแล้ว
อ้าวเหรอ
เดี๋ยวทักทายท่านผู้ชมก่อน
ครับ
สวัสดี
สวัสดีครับพบกับเราสองคนในรายการชวนมาฟิตครับ
รายการที่จะมาแนะนำการออกกำลังกายแบบง่ายๆสไตล์วุฒิปานครับผม
ครับรายการที่จะชวนทุกคนมาฟิตไปพร้อมๆกันนะฮะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา แปดนาฬิกายี่สิบห้านาทีถึง เก้านาฬิกาทางช่อง Topline ที วี หรือดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ท็อปไลน์ทีวี ดอท คอม ครับ
ครับผมและสำหรับท่านใดนะฮะมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการออกกำลังกายที่ยังไม่เข้าใจ
ครับ
นะก็สามารถ เอส เอ็ม เอส มาปรึกษากันได้ที่ สี่ เจ็ด สี่ หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ นะฮะหรือว่าจะอัปเดตฝากคำถามหลังไมค์ได้ที่
ครับ
ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ท็อปไลน์ทีวี ครับ
ครับนะฮะเจอกันอย่างเช่นเคยโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหตีไปนี่แบบ
อ่า ครับผม
รู้สึกว่า พี่ไม่ค่อยแบบ firm เท่าไหร่เลยอะ
ไม่ firm เลยวุฒิ
ไม่ค่อยแบบว่าไม่ค่อยปึงปังเลยนะฮะไม่ค่อยฟิตเลยนะฮะ
ออกกำลังกายทุกวันเนี่ยอยากได้แบบเนี้ย
อ๋อ
ผมนี่ออกทุกวันเลยนะ
ออกทุกวัน
โอ้โหนี่แบบ พอว่างว่างไม่ได้ฟิตเลย
เดี๋ยวดู ออกออกถูกถูกวิธีหรือเปล่าพี่
โอ้โหผมมีอุปกรณ์ทำไมจะไม่ถูกวิธี
นะฮะ
ผมมีอุปกรณ์ของผม
อ๋อมีอุปกรณ์
เออ
อยากเห็นอุปกรณ์พี่เหลือเกินทำไมมันออกแล้วมันทำไมมันมันยังไม่ firm เลยอะ
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมเสกมาดีกว่า
อุปกรณ์พี่เนี่ยนะ
นี่ผมเสกได้
บ้าบอคอหอยพอกกันพี่
เฮ้ย จริงๆ
เออ
เอางี้งั้นเดี๋ยวผมเสกมาเลย
เอาครับ
มาเลย ฮึบนี่ไง
เฮ้ย มาได้ไงอะ
มาแล้ว
โอ้โหนี่เสกได้จริงๆเหรอเนี่ย
สี่กุมารหานกล้า
เช้าวันเสาร์อาทิตย์ <laughs> นะฮะ
โอ้เป็นไงคุณวุฒิ
โอ้นี่คืออุปกรณ์ที่พี่
นี่ไง
เล่นอยู่ทุกวัน
ครับผมว่างไม่ได้ผมมาเข้าฟิตเนสตลอด
มีอุปกรณ์แล้ว
ครับ
ก็ต้องออกกำลังกายให้ถูกต้องด้วยนะครับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับอาจจะไม่มีดัมเบลอย่างนี้
อ่า
นะครับ ก็สามารถหาขวดน้ำ
อ่า
หรืออะไรก็ได้ที่มีน้ำหนักพอประมาณที่จะสามารถ ยกได้
นี่คือคุณวุฒิจะสอนวิธีทำให้กล้ามเนื้อนั้น fit and firm ใช่ไหมเนี่ย
ครับด้วยอุปกรณ์ชิ้นนี้เลย
โอ้ผมออกทุกวันเลยเนี่ย
<laughs> อันนี้ทีทีนี้ฟิต
ใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหม
ฟิตเลยนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เอาดัมเบลมาให้ผมดีกว่าเดี๋ยวผมจะมาสอนท่า
โอ้ ผมให้คุณผมก็ไม่มีทำมาเนี่ยผม
ออกกำลังกาย เดี๋ยวผมจะแนะนำก่อน
แนะนำผม
แนะนำก่อน
เอาแบบนี้เลยนะโอเค
ครับ มานะครับ ท่าท่าแรกนะครับก็คือเป็นการออกกำลังกายในส่วนของไหล่และแขนที่พี่บานต้องการเลยนะครับ
ครับ
ยกดัมเบลขึ้นนะฮะแขนไหล่ ให้ตั้งฉากกันนะครับ
ท่าท่ายังไงท่าสูบไหม
ให้ตั้งฉากกัน
ท่าฉาบเหรอท่านี้นะ
ตั้งฉากกันครับเหมือนเราโหนบาร์นึกภาพแล้วเหมือนเราโหนบาร์พี่ดันขึ้น ดันขึ้นแล้วก็แบบ ให้แขนเนี่ยตั้งฉากตั้งฉากนะครับตั้งฉากกับลำตัวนะฮะแล้วก็ดันขึ้นครับ แล้วก็ลงครับพี่ ให้ให้ศอกกับไหล่เนี่ยเออตั้งฉากนะ ดันขึ้นครับ
โอ้
แล้วก็ลง ดันขึ้น แล้วก็ลงครับนับไปเรื่อยๆครับนับถึงสิบนะเซตหนึ่งคือสิบครั้งหนึ่งเซต
ทำกี่เซตคุณวุฒิ
ทำสักสี่เซตครับพี่
ผมรู้สึกว่าจะเกร็งไปหมดทั้งตัวเลยนะ
ครับ นับถึงสิบ พอถ้าครบสิบแล้ว เราก็พักพี่
อ่า
คือพัก พักสักหนึ่งนาที
ครับ
แล้วกินน้ำแล้วก็มาทำเซตสองต่อนะทำอย่างนี้สี่เซตจะได้ในส่วนของ หัวไหล่ ครับแล้วก็หน้าอกหน้าอกบนนิดนึงนะครับ แล้วก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆพี่บานเห็นแล้วใช่ไหม แต่ต้องตั้งฉากนะพี่ต้องตั้งฉาก แล้วก็ ต้องยกให้สุดด้วย ต้องยกให้สุดนะครับ ยกให้สุด แล้วก็ลงแล้วก็ยกให้สุดครับทำอย่างนี้สักสิบครั้งคือหนึ่งเซตเดี๋ยวพี่ปานลองทำดีกว่าเดี๋ยวผมจะแนะนำอีกที
มันจะได้แน่นะ
ได้แน่นอนถ้าพี่ถ้าพี่ทำอย่างที่ผมบอกนะครับ
ยังไงยกยังไง
ตั้งฉากครับ ยกแขนตั้งฉากโอเค
ปั๊บ อย่างนี้หรืออย่างนี้
ไม่ไม่ไม่ใช่บิดบิดอ่าบิดข้อมือออกมานะครับนี่ครับท่านผู้ชมทางบ้านดูไปด้วยไปดูไปด้วยกันนะครับ นะครับ อ่า โอเค นะครับ ดันขึ้นให้สุดครับแล้วก็ค่อยลงฮะ อ่าศอกตั้งฉากครับแล้วก็ดันให้สุดสองครับครับไปครับ สามขึ้นให้สุดนะฮะแขนให้ตึงครับ แล้วก็ลงครับ สี่นะครับ หายใจ หายใจเข้าในจังหวะที่ดันขึ้นนะฮะและหายใจออกในในจังหวะที่ดันลงนะฮะ ไปเรื่อยๆนะครับ นะครับ เจ็ดนะครับ รู้สึกยังไงฮะ
ผมเมื่อยหลังมากคุณวุฒิ
มันจะปวดตรงช่วงไหล่นะฮะจะรู้สึกปวดไหล่ปวดไหล่แล้วก็ต้นแขนแล้ว ในขณะที่เราดันขึ้นเนี่ยกล้ามเนื้อส่วนนี้จะเป็นส่วนที่จะได้ด้วยนะครับก็คือดันดันขึ้นกล้ามเนื้อตรงนี้จะเป็นเป็นการยกขึ้น
คือมันต้องมีการบล็อกใช่ไหมบล็อกบล็อกให้มันอยู่แบบ
ตรง นิ่งๆฮะอ่าใช่บล็อกให้อยู่นิ่งๆแล้วดันขึ้นดันลงเหมือนเราโหนบาร์พี่
ท่านี้เลยใช่ไหม อ๋อ
เหมือนเราโหนบาร์
ท่านผู้ชมครับผมทำช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะมีแบบแกว่งๆหน่อยเพราะว่าแบบเอ่อเพิ่งจะเริ่มเพิ่งจะเริ่มทำนะฮะ
ใช่ ใช่ใช่ คนที่อ่าเพิ่ง
ช่วงแรกๆนี่เอาขอสักห้าทีก่อนได้ไหม
ได้ได้ครับ
อ่ะเดี๋ยวผมจะทำ
แล้วแต่แล้วแต่
อาจจะทำให้ตรงเลยนะให้
ครับ
ให้แบบบล็อกให้ตรงเลยนะห้าห้าครั้งนะ
ครับ
หนึ่ง สอง
ครับ
สาม
แขนต้องตั้งฉากนะฮะ
สี่
แขนต้องตั้งฉาก อ่าไม่ได้ไม่ได้ก็คือดัมเบลเนี่ยดัมเบลต้องตั้งตั้งฉากอ่ากับลำตัวห้ามโน้มไปข้างหน้านะฮะ
ห้า ครับ
ก็คือต้องตั้งฉากอย่างเงี้ย
อืม
ครับ บิดดัมเบลนิดนึงอ่าโอเคครับครับ
นี่นะ
ประมาณนี้ครับอ่า
หนึ่ง
บล็อกไว้เลยฮะ บล็อกไว้เลย
สอง
ถ้าท่านใดที่บ้านมีกระจกนะฮะก็ทำอยู่หน้ากระจกได้เลยจะเห็นท่าว่าว่าถูกต้องหรือเปล่านะฮะว่าเราดัมเบลเนี่ยเราบิดบิดซ้ายบิดขวาหรือเปล่าหรือตรงไม่ตรงนะฮะหรือว่าศอกหรือหรือแขนเราเนี่ยตั้งฉากหรือเปล่าเราจะเห็นได้ชัด
สาม โอ้
หน้ากระจกของเราเลย
ครับ
นะฮะอย่างอย่างอย่างแต่ถ้าเราเราออกกำลังกายกับเพื่อนหรือว่ากับแฟนอะไรเงี้ยฮะให้แฟนดูให้เราได้นะครับ อ่า
ตอนนี้รู้สึกว่าตึงๆช่วงหัวไหล่นะแล้วก็จะออกอ่าปวดกล้ามเนื้อเล็กน้อย
จะจะ ครับ ครับเพราะว่าพอพอตึงปุ๊บนะฮะพักสักหนึ่งนาทีแล้วทำต่อย้ำไปเลยย้ำไปเลยย้ำไปเลยสักสี่เซต
ครับ
เซตละสิบครั้ง
อ่า
ท่านผู้ชมจะรู้สึกว่าปวดเมื่อยนะฮะแล้ววันต่อมาท่านผู้ชมก็อย่าหยุดทำต่อไป
ครับผม
แล้ววันที่สี่ที่ห้าท่านจะรู้สึกว่า ความปวดความเมื่อยล้าจะหายไปจะเริ่มเริ่มคลาย
กล้ามเนื้อเริ่ม
แล้วกล้ามกล้ามเนื้อจะอยู่ตัวแล้วเริ่มเริ่มเริ่มเซตแล้วอยู่ตัวแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องทำต่อเนื่องไปอีกต้องทำทำทำทุกวันนะฮะ
หนึ่ง สอง
คือทำไม่ต้องเยอะก็ได้แต่ต้องทำทุกวัน
สาม สี่โอ้
นะครับเพื่อความสม่ำเสมอ
ห้า หก
นะครับ
เจ็ดโอ้โห
ใช่แต่แต่แต่ถ้ายกยกเนี่ยยกดัมเบลนะฮะก็คือแต่อย่ายกไว
ได้แน่นอนคุณวุฒิ ครับ
อย่ายกไว เน้นช้าๆเพื่อเพื่อให้กล้ามเนื้อมันรู้สึกเก่งเก่งถ้าไวเนี่ยครับมันจะแบบ
ไม่ได้มันไม่ได้เลย
มันมันเหมือนมันเหมือนแบบกล้ามเนื้อมันไม่ทันได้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 เซตได้อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
ต้องช้าๆมันจะรู้สึกเก่งช้าๆมันจะเก่งเก่งฮะเก่งแล้วมันจะได้ได้ได้ในส่วนที่เก่งนะฮะ
ครับ
ครับส่วนไหนเก่งและปวดก็คือส่วนนั้นที่คือกล้ามเนื้อเราได้ถูกใช้งานแล้ว
นอกจากท่านี้แล้วคุณวุฒิ
ครับ
มีท่าอื่นไหม
มีท่าอื่นอีก
ที่มันไม่ต้องแบบแต่แต่อย่างนี้ก็โอเคแล้วนะแต่ผมอยากได้ท่าอีก
ครับ มีมีอีกท่าหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเบรกสักครู่เดี๋ยวเบรกหน้าเรามากับท่าที่สอง
ครับ
นะฮะจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวค่อยติดตามชมครับ
ชวนมาฟิต
ครับ
อีกสักครู่หนึ่งครับ
ชวนหมอฟิต